กี่โมงแล้วบ่ายโมงกว่าแล้ว ตาเอตาเอ กราบจุงกะสวัสดีแมวบองโอนกรุบกรุบคเนียเจลอสนุกสุขสบายน้อยจ้าสวัสดีนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกคนสุขสบายกันดีกันทุกคนนะคะพบกับ Saotapazab วันนี้ พาแซบนี่ คั่วกลิ้งจ้ะคั่วกลิ้งหมูใส่สะตอด้วยจ้ะเด้อมาเด้อแซ่บๆด้วยกันจ้าพักเที่ยงพักเที่ยง กินข้าวแล้วเด้อก็มีผักกินเคียงก็มี พาสลีย์มะเขือจากสวนแตงกวาแล้วก็มะเขือเทศเชอรี่เด้อจ้า มาเด้อทุกคน แซ่บๆด้วยกันค่ะกินแล้ว ต้องรีบไปเข้างานต่อนะคะ อร่อย รู้สึก ไม่ค่อยดีเลย เหมือนจะหน้ามืดอ่ะ รู้สึกแปลกๆค่ะวันนี้ เขาว่ากันว่า ถ้ากินสตอ ต้องมีมะเขือตาม กัน ไล่กลิ่นของสตอ สวัสดีจ้ามาสุ่มแรงใจสบายดีไหมคะ สวัสดีค่ะน้องแนท สบายดีค่ะ พักเที่ยง หาโอกาสหน่อย <laughs> มะเขือ ดับกลิ่นสตอได้เด้อ เขาว่ากันว่านะ มาจ้าทานข้าวด้วยกันค่ะน้องแนท ขอบคุณเด้อ ที่เข้ามาทักทายจ้า มะเขือลาย ดู เม็ดมันจะ เริ่ม แดงๆแล้ว แก่แล้ว กินเป็นแซ่บแท้จ้าเนี่ยชอบกินผักเยอะๆแบบนี้แหละค่ะ ใช่อร่อยเนาะ พี่ตาก็ชอบสตอนี่ก็เอามาจากเมืองไทยเลยจ้า ตาเอาใส่ช่องแช่แข็งไว้เป็น ทั้งฝักเลยนะ พาสลีย์นี่ก็ แต่ว่ารสชาติ คล้ายๆไอ้ ใบบัวบก ชอบกิน แล้วน้องแนทสบายดีนะคะ โอ้ย เผ็ดได้ใจเด้อ มะเขือเปราะ จัดแล้วจ้าลูกโตลูกโตเบ้อเลย น้องแนทบอกสบายดีค่ะ เยี่ยมเลยจ้า สมใจแฟมิลี่สวัสดีค่ะ คุณสมใจแฟมิลี่ มาได้จ้า หิวข้าว คนใช้แรงงานนะจ๊ะเนาะ ทานข้าวด้วยกันด้วยจ้ะเด้อ ทานไม่สุภาพยังไงขออภัยด้วยจ้ะเด้อ น้องแนทบอก สวัสดีคุณสมใจแฟมิลี่ค่ะน้องแนททักทายจ้า คุณสมใจ ทำเองนะคะเนี่ย เตรียมไว้เมื่อวานเนี้ย ตอนหยุด หยุดเสาร์อาทิตย์จ้ะไม่ทำงาน คุณสมใจบอกว่ากินได้แซ่บมากเลย <laughs> จ้าเพราะว่าหิวด้วยจ้า บ่าววิทย์ Channel สวัสดีจ้า บ่าววิทย์ Channel ทักทายพี่สมใจนะ แล้วก็ทักทาย น้องเน็ตด้วย ขอบคุณนะคะ เข้ามารับชมทักทายจ้า สมใจคุณสมใจแฟมิลี่บอกว่าคุณบ่าววิทย์ทักทายคุณบ่าววิทย์นะคะ สวัสดีจ้าจากคุณสมใจนะคะคุณบ่าววิทย์สตอ เข้ากันดีครับ มาจ้า <laughs> บอกคอยหิวคือกันค่ะนะ มาเด้อ จะหมดอีกไหมเนาะข้าว ว่า อุ่นพอประมาณพอกินแล้วนะ คุณสมใจแฟมิลี่ทักทายคุณเน็ตสวัสดีจ้า น้องเน็ต กิน จะได้มีแรงไปสู้งานต่อช่วงบ่ายด้วยจ้ะเด้อ วันนี้วันจันทร์เนาะ หยุดไปแล้ว2 วัน แล้วน้องเน็ตก็ทักบอกว่าสวัสดีทุกคนนะคะ บ่าวเน็ต เอ้ยบ่าววิทย์ Channel ขอโทษที น้องเน็ตทักทายจ้ะ มะเขือหวานหวานไหม เรารดน้ำชุ่มฉ่ำเสียดายมากมะเขือเปราะ ได้แค่3 ต้นเองเพราะว่า พอมันขึ้นมามันตายน่ะเพาะไปเยอะอยู่ ต้นมันตายจ้ะ ต้นกล้า ต้องกินมะเขือตามเยอะๆ ดับกลิ่นสตอ แปรงฟันก็ไม่หายเด้อ เดี๋ยวเพื่อนๆที่ทำงานนะ จะบอกไปกินอะไรมา น้องแนทบอกว่าดูไปหิวไปค่ะทางนี้มาจ้า ทานข้าวเย็นกันหรือยังเอ่ยทางนั้นน่ะ บ่ายโมง บ้านเราก็6 โมงเย็นนะจ้ะ6:16 น.สงสัยยังไม่หมด <laughs> อุ่นข้าวเยอะไปหน่อย ไม่เป็นไรจ้ะ ข้าวไม่หมดก็ กินต่อพรุ่งนี้ อุ่นต่อได้ ไม่ทิ้งค่ะเพราะว่า ทำนาไม่เป็น น้องเล็ดบอกว่าวันนี้กินมาม่าจ้าสามีติดบอล <laughs> นั่ง หน้าทีวีอ๋อ มาม่าก็อร่อยเด้อ เม็ดเริ่มแดงแล้ว แก่แล้วอะ มะเขือ หวานค่ะ มะเขือขืนกินไปแล้ว หวานไม่ขืนเลย ลูกเล็กๆลูกลายๆเล็กๆกลมๆ ขอบคุณสำหรับกำลังใจดีๆด้วยจ้ะเด้อ ทุกๆคนที่เข้ามารับชมเนี่ย เดี๋ยว ข้าวถ้าไม่หมด จะใส่ถ้วยไว้ อุ่นไว้กินต่อพรุ่งนี้ ไม่เคยทิ้งข้าวหรอกจ้ะ ทำนาไม่เป็น แซ่บแท้ น้องเนทบอกขอตัวแป๊บเดียวมา ขอตัวแป๊บเดียว มาค่ะ จ้าน้องเนทตามสบายเลยเด้อ ขอบคุณจ้า ที่เข้ามาทักทายพี่ตา ดีใจสุดๆเลยค่ะ อิ่มแล้วจ้าท่านผู้ชม อร่อยสุดๆเลยอ่ะ มีแรงขึ้นเยอะเลยจ้ะ เพื่อนๆจ๋า มะ แตงเนี่ย อร่อย หวานอะ เนาะ ผักที่ปลูกเองนี่มัน ได้อรรถรสจริงๆเลย อิ่มแล้ว ร้อนไหม วันนี้ต้องรีบออกเร็วๆหน่อย ไลฟ์สดเสร็จก็จะออกเลยเด้อ เพราะว่า จะเอาข้าวผัด ไปฝากเพื่อนข้าวผัดทรงเครื่องที่ตาทำเมื่อวานเนี้ย แบ่งมาให้เพื่อนกิน ให้เขากล่องหนึ่งจ้ะ เขาเคยช่วยเหลือเรามาหลายเรื่องละ เกี่ยวกับเอกสารแบบว่า จดหมายทางกรมแรงงานเขาส่งมาอย่างเงี้ยบางทีตาไม่เข้าใจก็ เอาไปให้เขาอธิบายให้ฟัง นู่นนี่นั่นเขาช่วยเหลือจากเพื่อน เพื่อนคนสเปนน่ะ ทำงานด้วยกันเดี๋ยวก็เราเขามีน้ำใจกับเราเราก็มีน้ำใจกับเขาเนาะก็แบ่งข้าวผัดไปให้เขาสัก กล่องหนึ่งจ้ะ เอาละค่ะ ก็ขอจบไลฟ์แค่นี้ก่อนเด้อ เตรียมตัวก่อนค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะเจอกันใหม่เนาะ ไม่บางทีอาจจะพรุ่งนี้หรือมะรืนนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้ะ ใครที่เข้ามารับชมย้อนหลังก็ เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้สาวตาด้วยด้วยจะเด้อขอบคุณหลายๆขอบคุณมากๆเลยค่ะทุกๆกำลังใจเพื่อนๆพี่ๆน้องๆให้กำลังใจสาวตามาดีใจสุดๆเลยจ้า บ๊ายบายค่ะสวัสดีจ้า